โอ้เอาอยู่พี่
อยู่ไหมเมื่อกี้เท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
อยู่ครับ ประประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวอยู่เท่านี้ผมก็เสียวไปเหมือนกันนะ
แล้วแล้วมันมีรถข้างขวาด้วยไงเราก็เลยไม่กล้า
เออ ผมก็เสียวนะเต็มที่ผมก็หกสิบ ผมก็โค้ง พีพีก็ล่อไปเจ็ดสิบแปดสิบเลยมามันนึกเหมือนมาเป็นร้อยเมื่อกี้เนี่ย โอเค แต่ ลองแล้วเป็นไงพี่
หนึบหนึบเลยเข้าได้ครับเข้าได้
เข้าได้นะแต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเอก แอล ไอ ที ช่างเอกนะครับ วันนี้ พอดีวันนี้ลูกค้ามานะครับเขาจะเปลี่ยนโช้คเป็น Silver Neomax One นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัดคลิปดูก่อนว่าก่อนขับเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวพอใส่แล้วหลังขับเนี่ยเป็นยังไงครับอ่ะตอนนี้ ก่อนขับเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ครับผม เอ่อมันโช้คมันกระด้างครับแล้วก็แข็ง
กระด้าง อืม
อันนี้โช้คเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร เดี๋ยวรอดูเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงต่อครับ
อันนี้ก็เป็นโช้คเดิมครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังกระด้างยังแข็งอยู่เดี๋ยวเราจะไปเซ็ต Neo Max One กันนะครับ ให้หนึบๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ นี่เลยครับตัวนี้ครับเป็น Silver นะครับ Neo Max One นะครับคันตัวนี้นี่ปรับสูงต่ำกระบอกนะครับแล้วก็ปรับค่า K สปริงได้ตรงนี้สูงต่ำกระบอกแล้วก็สูงต่ำสปริงได้หน้าหลังแบบนี้แบบนี้เลยปรับน้ำมันได้ตรงนี้สามสิบระดับนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันตอนใส่เสร็จแล้วอ่ะอันนี้ก็ถอดถอดโช้คออกมาเรียบร้อยแล้วถอดล้อออกมาเรียบร้อยแล้วล้อหน้านี่ถอดโช้คเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวใส่ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย จะมืดๆหน่อยนะครับนี่ก็ใส่โช้คหน้าเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ขับดีไหมช่างดำ
ดีครับ
ใส่โช้คหน้าเรียบร้อยทีนี้เหลือโช้คหลังแล้วก็มาเซตกัน มาไล่เซตนะครับนี่โช้คหน้าใส่เรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วเหลือโช้คหลัง เดี๋ยวใส่โช้คหลังเดี๋ยวมาไล่เซตนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ข้างหลังก็ ใส่แล้วใส่สปริงเข้าไปแล้วนะครับแต่นี่เดี๋ยวมาตั้ง สโปกโช้คกัน นี่ข้างขวารูปยวด อุ้ยโทษตัวนี้ข้างซ้ายครับใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูทรงกันนะฮะว่าออกมาเป็นแบบไหนนี่คันนี้ Toyota วาเมสอันนี้มีเพิ่มเติม จานเบรกบางผ้าเบรกหมดด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยอ่ะ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับโช้ค Silver Neo Max One นะครับนะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับ นี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่อยากไม่อยากได้เตี้ยมากนะครับ เดี๋ยวไปลองกัน เดี๋ยวพาลูกค้าไปลอง เดี๋ยวให้ลูกค้าขับเองเลยนะครับ ว่าอยากได้นิ่มแบบไหนเดี๋ยวเราปรับให้เดี๋ยวไปลองกันว่าได้ feel ไหมอันนี้ผมปรับ เบื้องต้นมามาแล้วอ่าลูกค้าลองขับดู ย้วยกว่าเดิมไหมหรือว่าเป็นไงบ้างครับ
นิ่มนะครับว่านิ่มนิ่มกว่าเดิมใช่
รู้สึกมัน มันหนึบหนึบไหม
จะหนึบหนึบ
ตอนแรกมันจะย้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวลองขับความความเร็วดูครับ ไปเลย เรายังไม่ได้ประกอบหมดนะครับ ว่าว่าจะต้องปรับ น้ำมันอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เวลาเข้าโค้งมันจะรับโค้งกว่า เดี๋ยวลูกค้าลองขับดูว่า รู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันช่วงโค้งช่วงอะไรมันมันดีเลยครับดีกว่าเดิมเยอะเลย
เอาเอาจากจริงๆเลยนะ
ใช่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 ดีกว่าของเดิมที่ที่เคยใช้อ่ะ
มันจะมันจะเสียวๆใช่ไหมถ้าเป็นโช้คเดิม
ใช่ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเทโค้งครับกลัวแบบ
อืม ก็รู้สึกดีกว่าเดิม
ใช่ครับดีกว่าเดิมเยอะเลย
จะหนึบๆนะฮะ นี่ครับร้อยหนึ่งพวงมาลัยยังสั่นอยู่ไหมครับ
อ่าตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้นิ่ง
ไม่มีละนิ่งแล้ว
อ่าตอนนี้นิ่งเลย
ครับ ดีไหมฮะ
ดีเลยครับตอนนี้คือดีดีเลย
คือความนุ่มนวลระยะนี้ได้เนาะ
ได้ครับ
ผมจะได้ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่ม
ได้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวพาไปสาดโค้งที่ตรงทางเข้า หน่อยนึง ไปครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปลองสาดโค้งดู ว่าเดิมๆ standard กับโช้ค เปลี่ยนโช้คใหม่เนี่ย Silver Neomax One เนี่ย สาดโค้งเป็นไงอันไหนเกาะดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับใกล้ถึงโค้งแล้วนะฮะ ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ประมาณแปดสิบร้อย แต่ลูกค้าลองดูนะครับความมั่นใจว่า ยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ สาดโค้งนี้ก็อยู่เทิร์นข้างหน้า
ได้ครับ
ไปครับ เป็นไงครับ
โอ้เอาอยู่พี่
อยู่ไหมเมื่อกี้เท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
อยู่ครับ ประประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครับ
โอเคเดี๋ยวอยู่เทิร์นนี้ <laughs> ผมก็เสียวไปเหมือนกันนะ
แล้วแล้วมันมีรถข้างขวาด้วยไงเราก็เลยไม่กล้า
เออ <laughs> ผมก็เสียวนะเต็มที่ผมก็หกสิบ <laughs> ผมก็โค้ง พีพีก็ล่อไปเจ็ดสิบแปดสิบเลยมามันนึกเหมือนมาเป็นร้อยเมื่อกี้เนี่ย โอเค แต่ ลองแล้วเป็นไงพี่
หนึบหนึบเลยเข้าได้ครับ
เข้าได้นะ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่ารู้เลยว่าอยู่แน่
อยู่แน่ครับ
แต่ว่า อยู่ก็จริงแต่ว่า เวลาเราขับจริงก็ไม่ต้องเข้าโค้งแรงขนาดนี้ก็ได้ครับ <laughs> เสียว <laughs> โอเค นี่
เดี๋ยวนี้จะเข้าสักหกสิบ
อ่า
โค้งโค้งธรรมดา
เดี๋ยวรรอบนี้ขากลับเดี๋ยวเข้าสักหกสิบนะครับ ไปครับ นี่ครับ มาแล้ว
หนึบเลยครับอยู่แบบแบบว่า smooth smooth รู้เลยต่างกันเลยครับ
รู้ เลยนะ กับ
ต่างกับของของเดิมเลย
กับโช้คเดิมนี่
โช้คเดิมไม่กล้าเข้านะไม่กล้าเข้านะครับแปดสิบจะไม่กล้าเข้าเลยแบบเมื่อกี้แล้ว
ไม่ได้ เข้าแล้วรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
เป็นไงครับ
ดึงอยู่เลยปล่อย
เป็นไงฮะ
แบบ smooth เลยครับแล้ว
เข้าไม่เข้าแบบไม่กลัวนะ
ไม่กลัวด้วยแล้วมันไม่ไม่ย้วยไม่ยวบไปข้างใดข้างหนึ่งอ่ะมันมัน
อ่า
smooth เลย
นี่แหละของเขาดีจริงๆครับ Silver นะครับ Neo Max One นะครับ ตัวนี้ ตัวสีแดงครับ ปรับกระบอกได้ ปรับสปริงได้ครับ ปรับน้ำมันได้ สามสิบ ระดับนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจ สอบถามได้นะครับ ไปกันต่อครับ
smooth เมื่อกี้หกหกสิบก็ smooth ดึง
เรียบร้อยนะครับกับไปลองมาแล้ว สอบถามลูกค้าก่อน เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ดีมากเลยครับ
แจ๋วเลย
ใช่แล้วเข้าโค้งรู้สึกว่ามั่นใจมากมากกว่าเดิมเยอะเลยครับคนละเรื่องกับของเดิมเลย
เข้าโค้ง อืม อย่างนี้ต้องจัดกันแล้วนะฮะ
แนะนำเลยร้านนี้นะครับแนะนำเลยครับ
ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ กับ แอล วี ที Max นะครับ ร้าน แอล วี ที Max กับผม อยู่กับผม เอก แอล วี ที แอล วี ที Max วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ